การขึ้นชั้นมามันทำให้เกิดมนต์ขลังในสนามครับมีมูลค่าของความรู้สึกมากกับคนที่นี่แล้วก็กับตัวทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็นักบอลด้วยครับ สนามก็ยังเป็น สภาพหรือว่า บรรยากาศเหมือนเดิมครับแต่ว่าแฟนบอลเพิ่มขึ้นมากแล้วก็ทำให้บรรยากาศ ดีมากในการเชียร์ครับ ผมว่ามันรวดเร็วนะครับเพราะว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นจากรากหญ้าจนถึงสูงสุดโดยใช้เวลาแค่ สามสี่ ปีผมก็ไปย้อนดูในต่างประเทศโค้ชที่เขามีชื่อเสียงบางทีเขาก็จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงก็ได้เนี่ยเลยเราไปย้อนดูอ๋อเราก็ควรภูมิใจในตัวเองแล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองให้อยู่กับวงการฟุตบอลได้นานที่สุดครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือความภูมิใจที่ผมได้อยู่ที่นี่ ผมพยายามคิดต่างจากโค้ชคนอื่นแล้วก็ผมเคยเป็นผู้ช่วยแต่ถ้าผมเป็นผู้ช่วยแล้วผมคิดเหมือนโค้ชผมอาจจะแก้ปัญหาให้โค้ชไม่ได้ผมก็เลยพยายามคิดต่างไว้ว่าถ้าโค้ชพลาดเราก็ต้องไปเข้าไปช่วยเขาตรงนี้พยายามคิดต่างแล้วก็ทำงานที่แตกต่างจากจากโค้ชทั่วไป ส่วนตัวภูมิใจในเรื่องของการสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็การนำพาทีมลำปางขึ้นมาสู่ ThaiLeague ลีกสูงสุดได้มันเป็นมันเป็นความภูมิใจของของตัวผมเองแล้วก็ ของทุกๆคนในจังหวัดด้วยครับ